สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคน ครับ
Chegou a hora,
เกม Free Fire นะ ครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยก็จะมีในส่วนของ
solta o som.
โค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดท่าทางครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดเพชรกันด้วยนั่นเองนะครับผมจำนวน
Chegou a hora, solta o som.
10,000 เพชรนะครับผมทั้งหมด3โค้ดนะครับถ้าใคร นะครับอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมนะครับกดไลค์เลยถ้าน้องกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร
Solta o som.
1,060 เพชรครับจำนวน10รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอาโลตัวนี้เลยนะครับผมจำนวน10แพ็กเกจครับก็ราคา 1,999 เพชรครับต่อ1แพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับ เป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่มาจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะฮะแม้เป็นกระบอกใหม่หรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็พี่จะมีการจะส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้เลยนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับ ไม่ว่าเป็น ไปเป็นชื่อครับผมหรือว่าเป็นท่าทางนะฮะหรือว่าเป็นใน2ชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับสำหรับการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมด4ข้อกติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์ให้ผลว่าทำไมดีกาได้นะฮะแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองไว้นะครับผมง่ายๆนะแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกา4ข้อไม่ยากเลยนะถ้าใครอยากได้ของรางวัลกันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับโอเคเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันว่าโค้ดมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มที่2ของ skin ปืนนะฮะ skin ปืนเป็นในส่วนของ skin ปืนพวก AK นะฮะ AK ในคอนเล็กอันนี้นะฮะเป็น AK The Flaming Dragon แล้วก็เป็น M4 Scorching นะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของ Scar Cupid Love นะฮะแล้วก็มีพวกปืน SMG นะฮะพวกนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะฮะก็จะมีในส่วนของพวกMP40 นะฮะเป็น MP40 Happy New Year 2019นะฮะเป็น Dragon Emperor พวกนี้ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะสามารถเอาไปสุ่มได้เลยนะว่าจะได้ ถาวรหรือว่าเป็นแบบไหนอะไรไงนะก็มาลุ้นกันเอาเลยนะครับผม โอเคนะฮะแล้วก็ท่าทางครับผมเป็นใน2ท่าทาง Baby Shark นะครับนี่นะเป็นใน2ของท่าทางอันนี้เลยนะครับเป็นท่าทาง Baby Shark ชื่อดุดดุด <laughs> ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีใน2โค้ดเพชรครับ 10,000 เพชรครับผมสามารถเติมได้10คนคนละ 1,000 เพชรนั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโค้ดของเราก็ถ้าใครอยากได้โค้ดนะก็รอดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพี่จะบอก item code ท้ายคลิปนะครับผมโอเคนะครับแต่ตอนนี้พี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยเป็นในส่วนของ skin ปืนไม่ใช่ skin ปืนดิเป็นในส่วนของคลังสินค้า Free Fire นี่เลยนะฮะลด 80% โอ้โหนี่แต่ว่าของในนี้ส่วนใหญ่ คือจะมีหมดแล้วนะครับคือพี่จะมีทุกอย่างแล้ว อันนี้จริงๆ <laughs> แล้วมีทุกอย่างแล้วจะมีแค่พวกเป็นคูปองแลกเปลี่ยนปืนตรงนี้นะครับนี่นะแล้วก็จะมี2ตรงนี้เลยนะฮะก็จะมีพวกนี้แหละที่ยังไม่มีนะฮะก็นี่ซื้อไปอันไหนที่ยังไม่มีM79 นี่เลยนะฮะเรียบร้อยนะครับผมนี่นะเรียบร้อยเลยนะครับผมแล้วก็ มีอะไรอีกอ่ะ มีครบหมดแล้ว <laughs> คือมีครบหมดแล้วนะทุกคนครับ มันไม่ได้มีอะไรมากมัน refresh ก็ไม่ได้เนาะนะครับแต่ไม่เป็นไรนะคือเรามีครบหมดแล้วก็ ช่างมันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกล่องอันนี้กันหน่อยดีกว่าเป็นกล่อง หนวดสีดำเนี่ยหนวดดำเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรากดเปิดไป10กล่องครับผม โอ้โห เกลือมาก เกลือมากครับทุกคน โอเคครั้งสุดท้าย เฮ้ยไม่ได้เหรอ เฮ้ย ผมหมดประมาณ 2,000 เพชรเลยนะ เฮ้ย ไม่ได้จริงดิ เฮ้ยทุกคนแม่งออกยากว่ะ เฮ้ย เวอร์ไป ไม่ได้วะทุกคน เฮ้ยไม่ได้เหรอ สีเขียวอัตราออก 1% ทุกคนครับ 1% ครับผมที่จะได้ของ สีเขียว แม่ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ 3,000 เพชรเลยนะตอนนี้ 3,000 เพชรเลยนะทุกคน เฮ้ย ไม่ได้เหรอ เวอร์เวอร์มาก โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยหนวดดำเวอร์มากทุกคน แม่ง ไม่ออกว่ะเฮียหมื่นเพชรกูจะออกไหมเนี่ย ผมต้องเอานะเฮียแบบมันแรงจริงทุกคน เฮ้ยเวอร์ 1% ฮะในอัตราการออกแม่ง 1% เปิดบัตรออกบัตรทดลอง โอ้โห สีน้ำเงินก็มีโอกาสออกอยู่แค่นิดเดียวนะครับเฮ้ยแต่สีเขียวเนี่ยหนวดดำเนี่ยแม่งไม่ออกให้เหรอ อันนี้อ่ะ 6% นะครับสีเขียว 6% แต่เนี้ยแค่ 1% ไว้ทุกคน เฮ้ย เวอร์เวอร์มากบอกเลย 3,000 เพชรเลยครับผมเราหมดกัน 3,000 เพชรเลยฮะยังไม่ได้อีกเลยนะครับผมทุกคนครับเฮ้ย 3,000 เพชรเลยเราไม่ได้เหรอเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องทิ้งปืนก่อน10 กล่อง อ่ะชึบเฮ้ยได้ถาวรนี่นะเรียบร้อยฮะเป็นสองของM79 Mechanical นะครับผมนี่เลยนะฮะโอ้โห นี่คือดีนะครับคือดีขอดูหน่อยแล้วกัน M79 นี่นะฮะนี่เลยนะครับเป็นในสองอันนี้นะครับบอก magazine 2ลดความเร็วโดดอันนี้บอกระยะ2บอก magazine 1นะฮะ แต่ว่า พี่บอกเลยไอ้หนวดอันเนี้ย rare จริง rare มาก ไม่เคยมีของชิ้นไหนในเกมที่อัตรา drop 1% นะ ดูดิ พี่จะหมดแค่ 5,000 เพชรก็แล้วกันนะครับผม แล้วเราค่อยมาต่อกันสัก เอ้ย ได้แล้วยัดเค เฮ้ย กว่าจะได้นะครับผมทุกคนครับ หนวดดำนะฮะ โอ้โห แม่ง rare จริงนะพี่บอกเลยแม่ง rare จริงนะนี่ โอ้โหแม่ง rare จริงให้ทุกคนครับ rare จริงครับผมของอย่างนี้ ต้องแบบ แม่งต้องมีอ่ะคือของไม่ต้องมีอ่ะพี่บอกเลยนะฮะจริงๆนะครับคือแบบแม่งแบบ ของ rare 1% นะทุกคนในอัตราการออกอ่ะ 1% อ่ะ 1% อ่ะทุกคน 1% อ่ะ <laughs> นะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็สำหรับ item code ครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะครับผมเอาไปเติมกันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวขออันนี้สัก10 ครั้งแล้วกันอ่ะไป10 ครั้ง ได้อะไรเอ่ย ชิบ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  อ๋อ อ๋อ เกลือฮะเละนะครับผมเละนะเละจัดนะเละจัดจัดนะครับผมทุกคนครับเละมากบอกเลยเละชิบหาย <laughs> โอ้โหเละมากนะครับโอเคนะครับผมทุกคนครับเรียบร้อยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆก็อย่าลืมเอา item code ไปเติมกันด้วยนะครับผมบ๊ายบายปิ้ว